ถ้าเอาไว้เย็นนะเวลาจะกินร้อนๆเอาข้าวหม้อทอดไร้น้ำมันอ่ะอร่อยกรอบเลย
อ๋อมาลงอีกทีนึงใช่ไหม
ใช่เอาไปอุ่นหม้อทอดไร้น้ำมันอีกนิดนึงอ่ะ จะแบบ
ดูนะครับวิธีการตัดของเขาโอ้โห เนี่ย ต้องกินร้อนๆจะอร่อยมากครับ
นั่นแหละเอาข้าวหม้อทอดอ่ะ ข้าวหม้อทอดไร้น้ำมันอ่ะ
ครับ มีหกเตาครับโอ้โห
ไม่ปกติคนช่วยสามคนวันนี้สองคนมันจะไม่ทัน นี่ลูกค้า
ขายดีเงี้ยสนุกเลยเนาะ
เผื่อ ลูกค้ามาเมื่อกี้ก็ซื้อไปสิบกล่องไง ก็เลยหมดเกลี้ยงเลย
เนี่ยต้นหอม
ไปยกสามสิบแปดตังค์แล้ว
ขนาดซื้อไปแล้วมากินตอนเย็นยังนิ่มอยู่เลย
เหรอ
ใช่ ยังยังนิ่มมันไม่แข็งอ่ะ
อ่ะกะทิไง
ใช่
เนี่ยกะทิโรยเห็นไหมล่ะ
อร่อยสุดแล้วครับเจ้านี้
<laughs>
คือเย็นแล้วก็ยังนิ่มอ่ะ
ใช่
ไม่ได้แข็งนะครับ
มันไม่แข็งกระด้างเนาะบางที่
ใช่ไม่แข็งไม่แข็ง
บางที่มันแข็งกระด้าง
บางที่แข็งข้างหลังแข็งเลยไหม้ด้วยข้างล่างอ่ะ
เหรอ อันนี้ก็บางทีก็มีเจอเหมือนกันนะไม่บางทีเจอลูกค้าเร่งๆก็เปิดไฟแรง
อ๋อ ทำยากนะ
<laughs> จ้า
ต้องไฟต้องแป้งกะทิต้องต้องแมทกันหมดนะครับ
จ้า รอนานไหมอ่ะ รอนานจ้า
ขายดีมากครับเจ้านี้ดูดิลูกค้าใหม่แล้ว
ห้านาทีห้านาที
นี่ไส้ต้นนี่ไส้ต้นหอมนะครับ
จ้าต้นหอมรอ
จ้า
โอ้โหมีหลายเตาด้วย
จ้ะ เนี่ยกำลังหยอดเนี่ย
อันนี้ข้าวโพด
มีข้าวโพดมีฟักทองมีมะเขือฟักทองเนี่ยจ้ะ
มีข้าวทองมีหลายเตา
เนี่ย
นี่ข้าวทอง
รอหมด มีต้นหอมมีข้าวโพดจ้ะ
นี่ ข้าวโพด
อันนี้ใส่อ่ะ
ต้นหอม ต้นหอมครับอร่อยสุดเลยผมชอบ
ต้นหอม จ้ะรอสักครู่
อันนู้นอะไรอ่ะอันเนี้ย
อันนี้นี่เลย
อ๋อไม่มี
นี่ตัวฟักทอง
อ๋ออันนี้ใกล้แล้ว
อันนี้ก็รออยู่เนี่ย
อันนี้ของจะลอย อันนี้รอดีชามอยู่